วันนี้ผมก็จะมาเฉลยโจทย์ข้อนี้กันนะครับผมจะมาแสดงวิธีทำให้ดูว่าข้อนี้ทำยังไงครับ อย่างแรกเราก็ดูก่อนนะครับว่าโจทย์ข้อนี้ทำยังไงนะครับ อย่างแรก ถ้าต้องการโจทย์นี้เขาถามบอกมาว่าถ้าต้องการจะทำให้ลูกได้ถ้าจะทำลูกตุ้มนาฬิกาให้จากมวลวัตถุ500กรัมเนี่ย และเชือกที่เบามากให้ลูกตุ้มเนี้ยแกว่งครบรอบในเวลา1วินาทีพอดี ต้องมีเชือกความยาวเท่าไหร่ ก็คือ ลูกตุ้มนาฬิกามีมวล500กรัม เขาจะแกว่งให้ครบหนึ่งรอบเนี่ยภายใน1วินาทีต้องมีความยาวเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเราต้องกำหนดตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรอย่างแรกที่เขากำหนดมาให้ก็คือ m นะครับ m มีค่าเท่ากับ 0.5 kg นะครับ ก็คือ500กรัม ส่วนอย่างต่อมาเนี่ยเขาก็กำหนดนี่มาครับ เวลานี่ก็คือ1วินาทีก็คือ t เท่ากับ1 s ต่อมา การแกว่งเนี่ยครับ มันต้องมีแรงโน้มถ่วงโลกอยู่แล้ว เราต่อมาก็คือ g นะครับ g ก็มีค่าเท่ากับ10โอเค แล้วเราก็มาดูต่อมาดูนะครับ ว่าโจทย์ข้อนี้เขาหาอะไร เขาให้หาความยาวมีค่าเท่าใด ความยาวก็คือ L นะครับ L ก็คือความยาว เราไม่รู้เราก็ติดเป็น question mark ไว้นะครับ ว่าเราจะหาเป็นตัวนี้ ต่อมาเราก็ดูนะครับ ว่าสูตรไหนนะครับว่าก็คือสูตรไหนเนี่ยคือสูตรที่เราจะสามารถหาตัว L นี้ได้ สูตรที่สามารถคำนวณข้อนี้ได้เพื่อหาตัว L แล้วมีสมการแล้วมีตัวแปรทั้งหมดในนี้ ก็คือสูตรนี้นะครับ ก็คือ t ทำ t เท่ากับ2 พาย L แล้วก็ G นะครับ จากที่เราที่เห็น สมการในข้อนี้ไม่มี m นะครับ เราก็สามารถตัด m ทิ้งไปได้เลยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาแทนค่าแล้วก็คำนวณกันเลยนะครับ ที่เขาให้หานี่ก็คือตัว L ใช่ไหมครับ L นี่อยู่ในรูทก่อน เราก็ต้องยกกำลังสองทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ L เนี่ยออกจากรูทนะครับ ก็คือ t ก็จะกลายเป็น t กำลังสอง 2กำลังสองก็กลายเป็น4แล้วก็พายกำลังสองนะครับ แล้วก็พอยกกำลังสองแล้วก็ L แล้วก็รูทก็จะหายไปนะครับ ก็เป็น L กับ G ต่อมาเราก็แทนเลขลงไปเลยครับ t เนี่ยมีค่าเท่ากับ1 1กำลังสองก็ได้1ครับ4พายกำลังสอง เนี่ยพายกำลังสองที่โจทย์กำหนดให้นะครับ มันมีค่าเท่ากับ10เมตร 10เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ก็เราก็แทนไปเลยครับว่า10 L เราไม่รู้ก็ติดเป็น L ส่วน G นะครับ ต่อมาเราก็คำนวณเลยครับเราก็ย้ายข้างเอ้ย g มีแล้วนี่หว่า g มีก็เป็น10นะครับต่อมาเราย้ายนะครับเราก็ผมก็จะย้าย10ผมก็ย้ายนี่ครับ10เท่ากับ40 L ทีนี้เราก็รู้นะครับก็คือ10ส่วน40อะไรนี่ L เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ10ส่วนด้วย40นะครับ10ส่วนด้วย40คำนวณออกมามันก็จะได้นี่ L ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.25 เมตรนะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายฐิติวัฒน์ โลนุชนะครับ วันนี้จะมาเฉลยโจทย์ฟิสิกส์ข้อที่ถามว่าแขวนมวล 2 กิโลกรัมกับสปริงทำให้สปริงยืดออก 0.25 เมตร ถ้าออกแรงดึงสปริงให้ยืดออกเพิ่มขึ้นอีก 0.10 เมตร แล้วปล่อยสปริงจะใช้เวลากี่วินาทีจึงจะกลับไปสู่ตำแหน่งสมดุล ข้อนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องหาว่าข้อนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็เราต้องกำหนดก่อนนะครับ ว่าอย่างแรกที่โจทย์ให้มาก็คือมวลก็คือ 2 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็สปริงยืดออก 0.25 เมตรเนี่ยก็จะเป็นค่า x นะครับ แล้วก็ออกแรงดึงสปริงยืดออกเพิ่มขึ้นอีก 0.10 เมตร แล้วปล่อยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ amplitude นะครับ ก็คือ 0.10 นะครับ แล้วก็สปริงใช้เวลากี่วินาทีจึงจะกลับไปสู่ตำแหน่งสมดุลนะครับ ก็คือ ข้อนี้ก็จะถามหาเวลานะครับ ก็คือเวลาข้อนี้ก็จะเป็นก็เท่ากับ ของสปริงก็คือคาบส่วนด้วย4นะครับ นี่อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมา หาค่า k เพื่อจะได้ ไปใช้ในแทนสูตรการหาคาบนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ก็คือ คาบเท่ากับ2พาย คูณกับ square root m ส่วน k นะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องมาหาค่า k นะครับ ค่า k ก็มาจากอันนี้นะครับ ก็คือ f เท่ากับ mg นะครับ ก็ f ก็แตกย่อยลงมานะครับ เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม ลองขยับกล้องให้นะครับ ก็ <coughs> คือ F เท่ากับ kx นะครับ แล้วก็ mg จากนั้น เราก็จะแตก ก็ตอนนั้นก็จะแทนค่านะครับ ในตัวแปร m ก็จะเป็น 2 กิโลกรัม g ก็จะเป็นค่ามาตรฐาน ความจริงก็คือ 9.8 นะครับแต่ผมจะปัดขึ้นเป็น 10 นะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำนะครับ ส่วนค่า k ก็คือค่าที่เราหาอยู่นะครับ x ก็คือ 0.25 แต่แคบหน่อยนะ เห็นไหม งั้นทางนี้ก็จะเป็น 20 นะครับ 20อันนี้ขยับกล้องให้ ก็20ก็ อันนี้ก็จะเป็น k 0.25 นะครับ จากนั้นเรา ก็ ย้ายนะครับ จะเป็น k เท่ากับ 20 หาร 0.25 นะครับ เห็นกันไหมเอ่ยทันไหมทันไหม ก็ใช้หลักคณิตศาสตร์ทั่วไปเลยนะครับ ก็ แล้วพอเราหานะครับเราก็จะได้ค่าประมาณก็คือ 80 นะครับค่า k ก็จะเท่ากับ 80 k เท่ากับ เก็บผิดนะครับก็ k ก็เท่ากับ 80 นะครับ งั้นพอเราได้ค่า k มาแล้วครับเราก็สามารถไปแทนในสูตรในการหาค่าตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ ก็จะมาแทนในสูตรนี้ได้เลยนะครับ ก็แทนค่าเลยนะครับ ค่าเท่ากับ2 พาย square root m ก็แทนค่าเป็น 2 นะครับ แล้วก็ k ก็คือ 80 นะครับ 2แล้วเราก็จะหาค่าในรูทก่อนนะครับ มันก็คือ รูท2ส่วน80นะครับก็ ค่าออกมาได้ก็จะเป็น รูท10ส่วน20ก่อนนะครับ ก็แตกมาก่อน เป็นรูท10นะครับเป็นรูท10เฉยๆนะ อันนี้ก็ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับเพราะว่าเลขมันก็ยากพอสมควรนะ ก็2พายนะครับมันก็เอา2พายไปคูณแบบ รูทนี้ก่อนนะครับก็2 6 1 4ในรูท10แล้วก็ ส่วน20นะครับ เราก็จะได้ค่าของมันนะครับ ก็คือ 0.99 นะครับ แต่เราก็จะปัดเป็น 1 นะครับ ค่าก็เท่ากับ 1 นะครับ จากนั้นนะครับ พอเราได้ค่านะครับอย่าลืมนะครับว่าโจทย์มันถามหา ค่าก็คือค่าส่วน4นะครับแล้วก็ใส่1ส่วน4นะครับ มันก็คือ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันก็คือ 0.25 วินาที ก็ตอบ ข้อที่ 1 ได้เลยนะครับ ก็ ขอเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ในการเฉลยข้อนี้ ผมนายฐิติวัฒน์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้โจทย์ฟิสิกส์กันนะครับ โดยข้อนี้ คือ ลูกตุ้มนาฬิกาอันหนึ่งแกว่ง100 รอบใน 200 วินาที ความเร่งสูงสุดในการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มเป็นพายกำลังสองส่วนด้วย20 นะครับ การกระจัดสูงสุดในการแกว่งนี้เป็นกี่เซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้เราหานะครับ ซึ่งการกระจัดสูงสุดนี้ก็คือ A นะฮะ นี้ก็จะกลายเป็นว่าโจทย์ข้อนี้ให้เราหา A นะครับ A นี้เราจะมาเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องหา F ก่อน ซึ่ง F หาได้จากการเดินรอบส่วนด้วยเวลานะครับ ก็คือ F เท่ากับ 100 รอบส่วนด้วย 200 วินาทีนะครับ ก็จะกลายเป็น 0.5 เฮิรตซ์นะครับ เฮิรตซ์ นี้ มีอีกสิ่งที่เราให้สิ่งที่โจทย์ให้มาคือความเร่งสูงสุดนะครับ จะกลายเป็น A เท่ากับ พายกำลังสองส่วนด้วย 20 เมตร ต่อวินาทีนะฮะ ซึ่ง โจทย์ข้อนี้คือเราให้หา A นะครับ ซึ่ง เราจะใช้สูตรที่เขาพิสูจน์มาแล้วครับ นั่นคือ สูตร A max เท่ากับ โอเมก้ากำลังสอง A นะครับ ต่อมาทีนี้ก็จะมา แยกสูตรก่อนเพื่อให้เราหาได้ง่ายนะครับ ซึ่ง A max สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ พายกำลังสองส่วนด้วย20ส่วนโอเมก้าพอเราแตกมาแล้วก็จะกลายเป็น พายเอ้ยไม่ใช่2พาย f กำลังสอง แล้วก็ a นะครับ ซึ่งทีนี้เราก็จะ แตกกำลังสองเข้าไปข้างใน วงเล็บนะครับ ก็จะกลายเป็น2กำลังสองส่วนด้วยเอ้ยไม่ใช่ส่วน แล้วก็พายกำลังสอง F ที่เราหามาได้นี่คือก็จะกลายเป็น 0.5 กำลังสอง กับ A ส่วนอันนี้เราก็แทนไว้อย่างนี้ก่อน เพื่อมาตัดกันทีหลัง นะครับ <coughs> ซึ่งต่อมาเราก็จะ มาแก้โจทย์กันนะครับ อันนี้เราก็แทนไว้ก่อน ส่วนฝั่งนี้เราก็จะ2 พายกำลังสอง อันนี้เราก็จะแทนเราก็จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเศษส่วนครับ เพื่อที่เราได้เอามาตัดกันทีหลังง่ายๆ นี่ก็จะกลายเป็น2กำลัง2พายกำลัง2อันนี้ก็จะเอา2ขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ จะกลายเป็น2กำลังลบ1แล้วก็คูณด้วยกำลัง2ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้พอทำงี้แล้วก็จะกลายเป็น2กำลัง2พายกำลัง2แล้วก็2กำลังลบ2นะครับ ที่เราทำอย่างนี้เพื่อที่เราได้ตัดกันง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดเลขให้เยอะ แค่เขียนเยอะนิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บ นะทีนี้ฝั่งนี้เราก็จะเหลือ พายกำลัง2 a อีกฝั่งก็จะกลายเป็นพายกำลัง2ส่วนด้วย20ทีนี้เราก็จะ ตัดพายทั้งสองฝั่งนะครับ จึ๊บจึ๊บ มันก็จะกลายเป็น1ส่วน20เท่ากับ a นี่1ส่วน20ที่เราหามาก็คือ 0.05 เมตร ต่อวิกำลังสองนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เขาให้หา การแกว่ง <laughs> เป็นเซนติเมตร เป็น 0.5 เซนติเมตรนะครับ จบนะครับ เอ้ย กาก่อน เอ๊ะ ไม่สิ อันนี้มันเป็นเมตรนี่หว่า